มากินต้มเล้งนำกันพี่น้อง ต้มแล้วใหม่ๆเนื้อเปื่อยๆละลายในปาก ต้มเปื่อยๆเลย สวัสดีค่ะ นกชฎาพรช่องเขยไทยสะใภ้ออสซี่ยายกับหลาน มากินต้มเล้งค่ะมื้อนี้ ชามใหญ่ๆ น้องกัปตันตื่นแล้ว ได้เวลาอัตโนมัติ อัตโนมัติอยู่นี่น้องกัปตัน ตื่นโดยอัตโนมัติ ยายจะกินข้าวทีไรน้องกัปตันก็ตื่น ตื่นมาดูยายกินข้าว โดยอัตโนมัติเลย ดีนะที่ได้ทำกับข้าวเสร็จแล้วทุกครั้งที่ตื่น <laughs> มาค่ะมา กินนำกัน กินไปเลี้ยงหลานไปคือเก่านี่แหละ <laughs> มีความสุขดีค่ะ <laughs> กินไปเลี้ยงหลานไป มา เดี๋ยว คนเข้าเครื่องจักหน่อยกัน ใส่น้ำจิ้มลงไปแล้วน้ำ เออ น้ำอหย่างน้ำปรุงมันนี่แหละ อืม มาใส่นกใส่พริก เอ่อ แดงเลยเนาะค่ะ ว่ามีพริก ขี้หนูสวนอีหยัง ก็ใส่พริกนี่ไปเลย แต่รสชาติมันได้โอเคแล้วล่ะ พริกบ่เกี่ยวดอก <laughs> แซ่บคือเก่า อืม เปรี้ยวหวานกำลังดี เผ็ดได้ จะเอ๋ เอาผ้าปิดหน้าตัวเองสิลูก นี่กุ้งกิ้งหนูนี่ กุ้งกิ้งหนูอยู่นี่ กุ้งกิ้ง มามากินข้าวนำกันบัดนี้ ข้าวสวยห่อนๆ ต้มเล้ง เปื่อยๆละลายในปาก เบิ่งเด้อสิให้เบิ่งว่ามันเปื่อยขนาดใด จะสิหาว่าตัว นี่ นี่ นี่กระดูกเล้ง เปื่อยขนาด เนี่ย หลุดออกจากกระดูกเลยนะคะ เนื้อนี่ เนื้อหลุดออกจากกระดูกเลย ยุ่ยๆเลย อืม อืม สิ มาบัดนี้ ลุยเลย ชนิดละลายในปาก อืม แซ่บค่ะพี่น้อง เปรี้ยวหวานกำลังดี กระดูกร่อนออกจาก เนื้อเลย อืม อืม เปื่อย อืม กินข้าวกับยายไหม ตื่นโดยอัตโนมัติทุกวันเลยใช่ไหมลูก อยากอัดคลิปกับยายเหรอ อยากออกคลิป อยากอัดคลิปกับยาย ก็เลยตื่นใช่ไหม อืม สดน้ำห่อนๆแซ่บพี่น้อง ชามใหญ่ๆ อืม อืม เนื้อหลุดออกจากกระดูก เห็นปะ ร่อนออกเหลือแต่กระดูก ขอนร่อนเลย เปื่อยขนาดนั้นล่ะ ละลายในปาก นุ่มๆ ครับ ครับ ละลายในปากครับ เนื้อนุ่มๆ อืม ครับ หวานหอนๆแซ่บพี่น้อง เสียงอย่างวะ ลมแห้งๆข้างนอก อืม เอา เอาหนูจะพลิกตัวอยู่ในรถมันทำไม่ได้หรอกลูก รถมันแคบ ทำไม่ได้หรอก นอนหงายอยู่นี่แหละ นอนเล่นอยู่นี่แหละ อืม นี่ไง เอากุ้งกิ้งหนูนี่ อืม นอนเล่นอยู่ในรถนี่ จะพลิกตัวไปไหนรถมันแคบๆเองมันทำไม่ได้หรอก นั่นแหละ นอนอยู่ตรงนั้นแหละ หนูก็ตื่นมาดูยายกินข้าวทุกวันเลยนะ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เหรอ ถึงเวลาแล้วใช่ไหม ถึงเวลาต้องตื่นแล้วยายจะกินข้าวแล้วอะไรประมาณนี้อ่ะใช่ไหมทุกวันเลย น้องกัปตัน ทำกับข้าวเสร็จปุ๊บ ตื่นปั๊บเลย รู้ว่าจะได้กินแล้วนี่ <laughs> ถ้ามันนอนให้กำลังใจยายกินข้าว ทุกวันเลย ใช่ไหม เหงื่อลายลาย มันกลับตัวไม่ได้หรอกน้องกัปตัน นอนอยู่เฉยๆมันจะกลับตัวอยู่ในรถ มันแคบมันทำไม่ได้หรอก เมื่อลมข้างนอกอย่างแรงเลย ลมแรงมากเลย ลมแรง ไม่ใช่ลมฝนลมแรง อืม แซ่บคักอีหลี มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินนำกัน ซดน้ำฮ้อนๆ ข้าวสวยฮ้อนๆ ต้มเล้ง เข้ากันดี ปรุงนี่รสไผรสมันดีเนาะ แล้วแต่ไผสิปรุงแบบใดเนาะ แต่ของนกนี่ออกไปเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานเผ็ด ที่สำคัญคือต้มมันเปื่อยนี่ล่ะ ละลายในปากเลยล่ะ อืม อืม ลมแห้งอีหลีเด้ ก็ลมหักอะ นี่ เนื้อ ไม่ต้องกลับตัวหรอกลูกนอนอยู่นั่นแหละมันกลับตัวไม่ได้รถมันแคบ รถมันแคบนิดเดียวเอง นอนเล่นอยู่นั่นแหละ อืม อืม เนื้อล้วนๆ ลึกออกจากกระดูกเปื่อย ดีครับ อืมอืม อืม ไหนกุ้งกิ้งหนูล่ะ กุ้งกิ้งหนูอยู่ไหน ไหน กุ้งกิ้งหนูหายไปไหนแล้วล่ะ ฮะไหนยายดู อันนี้เห็ด เอาไหมเห็ด โอ้นี่ไงกุ้งกิ้งอ่ะ เอา จับเอา จับเอาแล้ว อ่ะจับมาแล้ว อืมเขย่าเขย่า อืมนั่นแหละ เอา สนุกเนาะแต่ละคลิป <laughs> แต่ละคลิปสนุกมากเลยกินไปเลี้ยงไป กินไปเลี้ยงคนน้อยไป สนุกมากเลย คลิปยายกับหลานนี่ คลิปยายกับหลานนี่อ่ะ กินไปเลี้ยงคนน้อยไปด้วย คนน้อยน้อยนี่ อ่ะจับเอา จับเอาแล้ว อืม อืม เนื้อเปื่อยๆ เอา ร้องเสียงดังแท้ เข้ากันดีคุณก็ข้าวสวยห่อนๆแซ่บ นี่ต่อบัดนี้ ขอล้างปากจักหน่อย <laughs> เต็มตลับ นอนดูยายกินข้าวเลย <laughs> ตื่นอัตโนมัติทุกวัน หวานเจ้านี่แซ่บๆ ค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก็เนาะค่ะเนาะ มาพาพี่น้องกินต้มเล้งแซ่บๆ อิ่มแล้ว <laughs> แซ่บๆเนื้อเปื่อยๆละลายในปาก ต้มเล้ง ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า จังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยด้วยค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้ ยายกับน้องกัปตันด้วยนะคะ ช่องเขยไทยสะใภ้ออสซี่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ